Podcast Tech Talk วันนี้เรื่อง Tesla Tiny House สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Talk วันนี้เราจะพามารู้จักกับ Tesla Tiny House บ้านเล็กพลังงานสะอาดที่ไม่ต้องง้อไฟจากการไฟฟ้าเลย จุดเริ่มต้นของ Tiny House Tesla เปิดตัว Tiny House เพื่อสาธิตเทคโนโลยีพลังงานสะอาดของบริษัท เป้าหมายคือให้คนเห็นว่า ถ้าเรามีแผงโซล่าร์และแบตเตอรี่เก็บพลังงาน เราสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องพึ่งโครงข่ายไฟฟ้าเลย ดีไซน์ ตัวบ้านมีขนาดเล็ก เคลื่อนที่ได้เหมือนรถพ่วง ด้านนอกทำจากไม้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้างในออกแบบสไตล์มินิมอล มีครัวเล็กๆ พื้นที่นั่งเล่นและระบบไฟฟ้าที่มาจากโซล่าร์ทั้งหมด เทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ Tesla Tiny House ใช้แผงโซล่าร์บนหลังคาเพื่อผลิตไฟ ไฟฟ้าทั้งหมดถูกเก็บไว้ใน Tesla Powerwall และผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบการใช้พลังงานได้ผ่าน Tesla App ทั้งหมดนี้คือการโชว์ว่าบ้านสามารถเป็น off grid ได้จริง ทำไมถึงสำคัญ Tiny House ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขายเป็นหมู่บ้านใหญ่โต แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนเห็นภาพว่าอนาคตของการอยู่อาศัยเท่ากับบ้านเล็กๆ ที่ยั่งยืนและใช้พลังงานหมุนเวียน ร้อยเปอร์เซ็นต์มองไปข้างหน้า แม้ Tesla Tiny House จะไม่ได้ผลิตเพื่อขายจริงในเชิงพาณิชย์ แต่มันก็ได้จุดกระแสให้คนสนใจ Smart Home บวก Green Energy และ Sustainable Living และเป็นการสื่อสารชัดเจนว่า vision ของ Tesla คือ เร่งให้โลกเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด สรุป Tesla Tiny House ไม่ใช่แค่บ้านเล็กๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตใหม่ ที่อิสระยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ถ้าคุณชอบเรื่องราวใหม่ในโลกใบนี้ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ และแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำเรื่องราวดีๆ แล้วพบกันใหม่กับ BeInspys by เอ ไอ สวัสดีครับ